ครับสวัสดีครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมา ปลูกกล้วยหอมกันต่อครับท่านนี้ ครับลุงบุญจะปลูกอย่างไรมาชมนะครับ นี่ครับ ก็มาขุดหลุมนะครับขุดหลุมกันก่อนครับ มาขุดหลุมลึกประมาณสัก สามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะครับ ก็เป็นดินร่วนนะครับวันนี้เป็นดินร่วน ดินดำปนทรายนี่แหละครับ นี่ครับ ลึกประมาณสัก สามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวก็มาเอาหน่อนะครับนี่ครับลุงบุญก็เตรียมขุดหน่อไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นกล้วยหอมนะครับเป็นหน่อกล้วยหอม ข้อนี้แหละครับขุด หน่อมาแบบนี้นะครับ เป็นหน่อ ที่แตกขึ้นมาใหม่ก็สูงประมาณสัก เกือบ จะหนึ่งเมตรนะครับ วิธีการปลูกก็ ไม่ยากครับเพื่อนๆเมื่อขุดหลุมเสร็จก็ นำหน่อกล้วยที่เรา ได้หัด จาก ต้นแม่มานะครับจากกอกล้วยต้นแม่มา ก็ได้ในลักษณะนี้นะครับ ขอให้ติด หัวแบบนี้นะครับติดรากติดหัวแบบนี้นะครับ รับรองว่า ติดแน่นอนนะครับติดแน่นอน เพื่อนๆปลูก จะตัด หน่อก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับของลุงบุญวันนี้ ปลูกแบบไม่ตัดหน่อนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ก็ใบแบบนี้ก็ไว้แบบนี้นะครับเพราะว่า เป็นใบที่ยังไม่ ไม่บานนะครับ เลือกใบที่ยังพอยังเล็กๆอยู่นะครับ เอาหน่อที่ ยังเล็กๆอยู่นะครับ ใบยังไม่บานครับ วิธีปลูกก็ ไม่ยากครับแค่ขุดแล้วก็ นำดินที่เราขุดนะครับกลบลงไปนะครับ กลบลงไป นี่ครับ ปลูกกล้วยไม่ยากครับ ซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าให้ยังกะ ปลูกกล้วยให้ยังกับปอกกล้วยนี่ครับ เมื่อได้แค่นี้นะครับ ใช้เท้าครับ กดดินในหลุมให้แน่นนะครับกดดินในหลุมให้แน่น เพื่อไม่ให้เขาเกิดเป็นโพรงอากาศนะครับ อันนี้ครับเหยียบกดลงไปเลยนะครับ เอียงเอียงบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับเมื่อกดแน่นแบบนี้นะครับ ก็ปิดใหม่ลงไปอีกครั้งนะครับ ปิดลงไปอีกครั้งครับ ทางหญ้าทางดินแบบนี้นะครับไม่เป็นไรแล้วนะครับเพราะว่าเรากลบดินลงไปแล้ว รากเขาก็จะ แตกออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ แบบนี้แหละครับกดแน่น กดให้พอแน่นๆนะครับ แบบนี้ครับนี่ครับเป็นการเสร็จนะครับ ในการปลูกกล้วยนะครับไม่ยากครับ แค่นี้เขาก็จะ หาประมาณ สิบห้าวันครับ ก็รู้แล้วครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนก็เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ มาชมอีกหนอครับ นี่ครับ ลุงบุญก็ได้ขุดหลุมรอไว้แล้วด้วยนะครับหลุมนี้ครับ ก็ลึกประมาณ สามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะครับ ก็เตรียมหนอ นี่ครับหนอครับ เอายอดที่ยังไม่บานนะครับ อย่างเล็กๆแบบนี้เลือกนะครับเพื่อนๆเราได้หน่อแบบนี้เราไม่ต้องตัดนะครับนี่ครับ รากก็สมบูรณ์แบบนะครับรากก็สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะแตกหน่อด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ตาด้านล่างเขา ลึกจนเกินไปไม่มีดินรองรับก็ให้ใช้ดินนะครับ ใส่ลงไปหน่อยนะครับให้ใช้ดินใส่ลงไปหน่อย เพื่อในตอนที่เราปลูกนะครับ หน่อกล้วยจะได้ถึงดินนะครับมั่นคงนะครับไม่มีโพรงอากาศนะครับ แค่นี้แหละครับปลูกกล้วยไม่ยากครับ วันละ เก้าหน่อสิบหน่อนะครับ หนึ่งเดือนก็ได้เยอะแล้วนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ได้วันละสิบหน่อนะครับ พอถึงในคราววันที่เขาออกเครือนะครับจะได้ออกพร้อมกันครับ นี่ครับ เท้ากดลงไปครับ เพื่อนๆจะ รองหลุมด้วยปุ๋ยก็ได้ครับ เป็นปุ๋ย บำรุงต้นจำพวก สิบหกแปดสี่นะครับลุงบุญไม่ได้ ใช้ปุ๋ยรองนะครับไม่ได้ลองรองก้นหลุมครับวันนี้ เพราะว่าดินตรงนี้นะครับอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับ เคยปลูกมะละกอมาก่อน ใส่ปุ๋ยใส่ ปูนขาวปรับสภาพดินอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ลองหลุมครับวันนี้ นี่ครับแบบนี้ครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับลุงบุญนำหน่อมา หาเรียงเอาไว้แล้วนะครับสักครู่ เมื่อสักครู่นะครับ ก็มาปลูกไปเรื่อยๆวันนี้จะปลูกให้ได้สัก สิบหน่อเองนะครับตอนเช้าก็ได้ไปสิบหน่อตอนเย็นก็อีกสิบครับ ก็ พยายามที่จะขยายไปเรื่อยๆครับนู่นครับเพื่อนๆครับ ทั้งกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้าครับ เพื่อนๆช่วยกันเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับ คลิปก็พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนครับไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำอย่างอื่นได้ครับ ก็คิดว่าในช่วงหน้าแล้งนะครับอาจจะเป็นการ ทำขนำ ทำห้าง ก็คอยดูอีกครั้งครับแต่ ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับก็ต้องเข้าในสวน ถ่ายทำเพื่อนๆชม จำพวก ทางด้านการเกษตรนี่แหละครับปลูกกล้วยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับ ก็นำกล้วยมา หน่อกล้วยมานะครับนี่ครับ เป็นหน่อเล็กๆนะครับหน่อเล็กๆครับ ติดหัวนะครับติดรากนิดๆก็ติดแล้วแค่นี้ครับกล้วยเขา ติดได้ให้นะครับติดได้ให้เป็นกล้วยหอมทองครับ ครับก็ เป็นกำลังแรงใจกันด้วยนะครับ การถ่ายทำคลิปก็ ลุงบุญถ่ายทำคนเดียวครับอาจจะ ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ไม่มี ตากล้องนะครับนี่ครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับอันนี้ ปลูกไป เมื่อวานครับนี่ปลูกเมื่อวาน นู่นครับขยาย ออกไปเรื่อยๆก็พยายามที่จะ หัดเอาหน่อนะครับ เลือกหน่อหัดหน่อนะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับถ้าใบเขาเบ่งบานแบบนี้ก็ ให้ตัดนะในตอนปลูกแต่ถ้าใบ หายางบานไม่เยอะ ก็ ไม่ต้องตัดนะครับหรือว่าจะปลูกแบบไม่ตัดก็ได้ครับนี่ครับเป็นกล้วยหอมลุงบุญไม่ได้ตัด ใบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกใบก็ก็ไม่เหี่ยวก็เลยปลูกแบบ มีใบไปเลยครับ ครับพอสำหรับคลิปนี้ครับ คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ